นี่ไม่ใช่แค่เกมยิง นี่คือการกวาดล้างโลกที่เต็มไปด้วย Filthium เพราะว่านี่คือ Filthium Zero คือเกมแนว Single Player Action Roguelite ที่เน้นการต่อสู้ทั้งแนวตั้งและแนวราบ คุณต้องกำจัดโซนที่ถูก Filthium ครอบงำบนโลก ต่อสู้กับฝูงมิวแทนต์และปลดล็อกการอัปเกรดทรงพลังเพื่ออยู่รอด เอาล่ะ ตอนนี้ผมต้องไปทำการกำจัดพวก Filthium นะครับ และผมก็ต้องทำการเก็บทรัพยากรด้วย เรื่องหลักๆของผมมีประมาณนี้ การเก็บทรัพยากรมันสำคัญนะครับ บาเรลผมเต็มเรียบร้อย ผมต้องไปหาพื้นที่นะ เอาไปส่งที่ยานนั่นเองครับ อืม มาดูสิ เลเวลสอง การอัปเกรดนะครับ เราจะเอาอะไรนะครับ ระหว่าง Active Ability หรือว่า Mod นะครับ ถ้า Active Ability เนี่ย มันจะ ถ้าเราสแลมลงนะครับ ก็มันจะมีการวางนะครับ ตัว Landmine หรือถ้าจะ Mod นะครับ ตัว Slime นะครับ ถ้าเราไปเหยียบนะครับ ที่ตัว Slime ก็จะวางในส่วนตัวระเบิด โอ้ แต่ทั้งสองแบบนะ ลงก็วางระเบิด หรือเหยียบสลามก็ได้ระเบิด ผมเอาเหยียบสลามแล้ววางระเบิดแล้วกันตอนนี้ผมต้องไวนิดนึงนะ ผมเพิ่มอัตราการยิงของปืนผมก่อน เอาไปส่งที่ยาน และศัตรูจะเริ่มเยอะขึ้นละ ต้องระวังการตกหน้าผาด้วยนะครับ ผมเลือกแลนด์ไมน์เพิ่มเข้ามาอีก ถัดมาผมเลือกปืนเพิ่มเติม เอาเลยดี เลือกปืนก่อน เอาเต็มซะแล้ว บาเรลผมเต็มครับ ผมต้องมุ่งหน้า ไปเข้าที่เครื่องนะครับ Barrel Deployment อืม เอาเลยดิ อันนี้จะเป็น Health Regen นะครับ Regeneration for every loaded collector อ๋อ งั้นผมเอาตัวนี้แล้วกัน Unstable Lamb เอ้ย Unstable Slam นะครับ อืม กับตัวไหนดี มา Auto Ability เต็มหรือยัง เต็มละ ผมต้องไปหาจุดที่ ที่เป็น Barrel Deployment นะครับ ขึ้นด้านบน มาดูซิได้ Critical มา เลือกอะไรดี Speed ไหมอ่า ผมเลือก Extra แล้วกัน กันพลาดใช่ไหม ก็ได้นะ มาแล้ว Rocket Turret ครับ เพิ่มเติมกระสุนแล้วกัน มาพอดีเลยกำลังหาอยู่พอดี Reduce cooldown เข้ามา อันตรายมาก อู้ อะไรดี Combo Hunter ครับ อืม จะเพิ่ม อะไรเนี่ย อ่า มา Move Speed โอ้ ว้าว เกือบ เกือบโดน เกือบโดน เกือบโดนนะครับ เอาอะไรดี เอานี้ด้วยกัน อันนี้ damage ใช่ไหมบวกห้าสิบ เอาอะไรก็ได้ เอามาเถอะ ตอนนี้ เรียบร้อย แม่ เพิ่ม speed movement เข้ามา เห็นกระโดดเด้งแบบนี้นะครับ เราจำเป็นนะ เพราะว่าจำเป็นต้องเหยียบนะครับ เพื่อให้ได้ระเบิดมันจำเป็น <laughs> อ่ะ เอาอะไรดี สิ่งที่จำเป็น อืม ดีนะเนี่ยที่กระสุนยังพอได้อยู่ เหยียบ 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 กระโดดกระเด้ง เหยียบ อุ้ย อือหือ เหยียบ กระโดดกระเด้ง กระโดดกระเด้ง อืม เหยียบกระโดดเหยียบ กระโดด อืมกระโดดเพลินจริงๆแหม่ อ่ะ เอาอะไรดี ขอ damage เหยียบอีก เหยียบอีก มา มาผมขอเคลียร์หน่อย วางระเบิดทั้งหมด ในการเคลียร์สถานที่ เอาเพิ่มเติมอะไรเนี่ย mod นะครับ Seismic Pool เพิ่มขึ้นมา อืม ผมโดดเป็นมาริโอเลยเนี่ย โอ้โห เพิ่มกระสุนเข้ามาอีก ตอนนี้ความกดดันมาทางผมแล้วนะครับ อืม เอาล่ะ ได้อะไรเพิ่มเติม Extraction Regen ครับ ตอนนี้ภารกิจเคลียร์ไปแล้ว ผมต้องเอาตัวให้รอด อุ้ย ตอนนี้เราต้องทำการกวาดล้างนะครับ โดน อันตรายจริงๆ <sighs> อู้ ต้องตั้งหลักซะหน่อย ตัวใหญ่มา เหยียบให้ทริกเกอร์ระเบิดนะครับ อืม โอ้ เพิ่ม Critical Strike เข้ามาอีกไหม หรือจะเอา Rocket อะไรก็ได้ มา อุ้ย กระโดดซะหน่อย อันตรายจริงๆ มา ขอกวาดล้างซะหน่อย มาเลย มาเยอะๆ โอ้ โอ้ เรียบร้อย เคลียร์ รอดตายครับ แม่ เอาล่ะครับ นี่คือ Filthium Zero ครับ อ่า ใครชอบเกมแนวมันๆ แอคชั่นนะครับ แนวยิงมุมมอง top-down นะครับ พลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ